เฮ้ยไปผิด
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงคนวิ่ง
เออ
เสียงวิ่ง เสียงอะไรโกะ
อะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้น
อะไรเนี่ย
เสียงอะไร
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมีคนวิ่งไปทางนู้นอ่ะ
เลยแม่งไม่ใช่ถุงเนี่ย
เสียงวิ่งแน่
เหมือนชุดนักเรียนเลย
เสียงวิ่งทุกคน
ไอ้นี่เปล่าลิงใส่ชุดนักเรียนอะ
ทุกคนมีเสียงคนวิ่ง 100% 100% เพราะมันที่มันได้ยินชัดเพราะว่ามันเป็นไม้ทุกคน
เออไม่ได้เห็นแน่
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีทุกคนเลยนะสวัสดี คนไทยคนต่างชาติสวัสดีหมดเลย ช่วยกันแชร์หน่อย
เดี๋ยวนะขอแวะห้องนี้แป๊บนึง ห้องเนี้ยแม่ง
อุ้ย
เหมือนไม่เคยเข้าแล้วเว้ยห้องเนี้ย
เฮ้ย
มันเพิ่งเปิด
แป๊บนึง
อะไรอ่ะ
ดินสอเทียนเหรอเอ้ยสีเทียนเหรอ
ใช่ก็อย่าไปจับนะ เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเสียงกุญแจที่ได้ยิน
เฮ้ยไอ้เหี้ย ห้องพวกพานโรงพวกคุณครูอ่ะ ดูดิกุญแจ
กุญแจ ใช่
แม่งเข้าได้ทุกห้องเลยเนี่ย
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เสียงอะไร เสียงประตูอ่ะ
พี่ชื่ออะไร
โอ้โห
อย่าดื้อเกิน
ไอสัตว์กูว่าผีจะไม่เคืองกูนะมาเคืองตอนใส่สบายนี่แหละ
แชร์ไปทุกคนช่วยกันแชร์เปิดสาธารณะให้เราหน่อย
พี่การเป็นข่าวไอ้เหี้ยหมดเลย
ช่วยกันเปิดสาธารณะให้พวกเราหน่อยทุกคน อย่าแต่โก้เอ้ยหาเรื่อง
บัง
เล่นกันเละเทะเลย
ไอ้เหี้ยเหมือนเจ้าชายดูไบอะบัง
นี
นี่
เยี่ยม
ไอ้เหี้ยคนสุลต่านเนี่ย
เออเหี้ย
เอาเรื่อง
ลูก
โอ้โหคนอื่นเนี่ยไทยหมดคนนี้แม่งขายคนเดียวก่อนไอ้เหี้ย ข้างหน้าเราเนี่ย แม่งเขาก็เรนเจอร์ไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสียงวิ่ง
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยมันวิ่งเล่นกันอยู่เห็นเปล่า
ไม่ทัน
นั่นห้อง
หาย
เหมือนที่เด็กห้องหนึ่งกับเด็กห้องสองมันเล่นกันอ่ะ
มันมีเรื่องกันปะวะ
ว่ากูจะไม่ขำแล้วไอ้เหี้ย
หรือมัน
ถ้าอีกคนหนึ่งชื่อสุอารักษ์อีกคนหนึ่งจะชื่ออะไร
สุรารัก รักสุรา
เฮ้ยโหหนักเลย
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ย
ขี้เมา ขี้เมาจัง
เฮ้ยมันดักตกไปหลังเรียนปิดปะวะ
เฮ้ยแต่พูดถึงอ่ะเราเห็นแค่ชุดนักเรียนที่เป็นชื่อไอสุรารักนะ
อืมใช่
แต่อีกตัวหนึ่งอ่ะ
เราไม่รู้
ไม่รู้
สุนินทา
เราแม่งเดินก้าวหนึ่งวิ่งก้าวหนึ่ง
ทุกคนมันห้องแรกเลย มันมีเสียงวิ่ง
ห้องเปิดได้ปะถ้าเปิดได้ทีเลย ไม่ได้
ติดอะไรข้างใน
อะไร อะไรมองตามึงแบบ เปิดได้เหรอ
ไม่ได้ เล่าอะไรให้ฟัง
เปิดได้
เคยมารอบหนึ่งอ่ะใช่ป่ะแล้วส่องกล้องเข้าไปในเนี่ย เห็นเป็นเหมือนเด็กนั่งห้อยขาด้วย
นั่งห้อยขาตรงไหน
ใช่ในห้องเนี้ย
ใช่หรอ
เข้าไม่ได้
อ่ะซึ่งทางเข้ามันเข้าไม่ได้นะเว้ย
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
โกเดินไปไหนแล้ว
ถ้าเราเห็นตรงนี้นะแต่เสียงนู่น
เออ เออ เฮ้ย
สวัสดีครับ
โน
ครับ
โนโนห้องแรก
เฮ้ย
ห้องแรก
ไอ้เหี้ย
วะห้องแรก
เฮ้ยเมื่อกี้ใครอ่ะเนี่ยตรงห้องที่ไฟส่องเนี่ย
ใช่ปะ ใช่ปะ ห้องแรกเหมือนมีชุดนักเรียนเลยเดินเข้าไป
อุ้ย
นี่ไงแล้วนี่ไงแล้ว
ใครอ่ะ
เฮียเฮ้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 ย
ไอ้เหี้ยห้องเสีย
ทุกคนตอนนี้เสียงแม่งรอบด้านเลย
งจากห้องพักห้องดัง
เสียงแม่งรอบด้านเลย
เฮ้ย แล้วแม่งเฮ้ยอยู่ตรงนี้ดีกว่าดีกว่า
ก่อนหน้านี้มีเสียงเด็ก คือเอาตรงป่ะคือตอนนี้พวกฉันนะได้ยินทุกเสียงเลย อะไร
อะไรอะ
มึงลองนี่วันไหนแบบว่าไลฟ์แล้วให้คนดูอะ
นับอะ
นับว่าพวกเราอะเฮ้ยกันกี่ครั้งไอ้เหี้ย
คนเยอะมากเฮ้ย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 เหี้ย
คนไหน คนไหนน้องเบา
ก้นปฏิอ่ะไม่ได้ ชอบไม่ชอบมุก
เสียง
ไอ้เหี้ยตบมุกให้เฉย
ชอบมุก น้องคนไหนครับ
ทุกคนเสียงมาจากข้างหน้า
เหี้ยจะเงียบไปหมดเลย
เชื่อไหม
เริ่มน่ากลัวจริงทุกคน
กูเมื่อวานตื่นกูนอนอยู่ หลานเมียกูแม่งวิ่งขึ้นมา พุ่งกูตกใจเลยพี่โกไปเด้อพี่โนอาด้วยเหรอ
ทำไม
ตี 5มาปลุกกูตี
ละเมอเหรอ
ละเมอ
5 เผื่อวิ่งมาปลุกเลยเห็นกูใน
ละเมอ
TikTok เดินกับมึง
ฮะ คืออะไรวะ
หลาน
ไม่ใช่ขอถามหน่อยมันสำคัญตรงไหนเพื่อน
เจ๊กูก็ตั้งใจฟัง
มันสำคัญตรงไหน
ไม่หลานติดตามไหม
เข้าใจอยู่ไม่ไอเรื่องนี้เดี๋ยวมาคุยข้างนอกก็ได้เพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ในห้องนี้เราไม่ได้เข้านะ
ใช่
เฮ้ยมันเปิดยังไงอ่ะ
นั่นดิมันมีสายสิญจน์ไงเลยไม่อยากไปยุ่ง
เออโรงเรียนนี้อะไรมีโรงศพวะ
นี่ไงมันโยงอยู่ในโรงไงปะเอ้าไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันมีชื่อด้วยนะเว้ย
อุ้ย
มีชื่อด้วย
อืมใช่
หรือว่ามีศพวะ
ไม่แล้วเขาไม่แช่เหรอ
เอาเขาฉีดฟอร์มาลีนแล้ว
ไม่แช่ไม่กรอบไม่อร่อย
แต่ไม่ใช่ไก่ทอด
โอ้ย นี่ไงโก
เราลืมอะไรแล้วโอ้ย
โก
โอ้นี่
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
พวกกูไม่เคยวิ่งนะ
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยล้อฟรีเลยนะ นี่ก่อนเพื่อน
ไอ้เอาจริงว่าแต่แกกล้องแพนไม่ทันเลยรับโก้อะ
ไม่เคยวิ่งนะ ดูนี่ดิไม่ลองพี่ลองปิดไฟทุกคนปิดไฟ ไฟจากสบายดี
เชี่ย
อุ้ย
เฮ้ยเราเดินนี่เลย
อุ้ย
เราใช้ไฟนี้เดินเลย
เหี้ย
เฟี้ยวจัด
เอาเรื่องจัด
โอ้ชิต
ว้ายโอ้โห
แต่มันมองไม่ใช่เห็นเหี้ยเลย
อันนี้ดีกว่าอุ้ย หมามันหอนจากตรงไหนวะ
นั่นเลย 1,500 ท่านช่วยกันแชร์
เฮ้ยเสียงทำเพลง
ช่วยกันแชร์เดี๋ยวเหลืออีก2เพจเสียงประตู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  ประตูประตูเปิด
ใครอ่ะ
ประตูเปิดประตูเปิด
มาดิถ้ากูไม่เห็นกูก็ถีบหน้าเลยไฟขนาดนี้
ประตูเปิดประตูเปิดทุกคน
หลังน่าจะเป็นห้องแรก
เฮ้ยไอ้เหี้ย
พี่ ดูขอบโต๊ะไอ้เนี่ย
ดู เออใช่
เฮ้ย
ทุกคน
เสียงอะไรวะ
เชี่ยดูหมาดิ
เหี้ย
เฮ้ยไอ้โก้ไปไหนอะ
ไอ้เหี้ยโอ้ มันนี่
หวย
เอาจริงป่ะ เต้นยันก็เยอะนะเว้ยสักก็เยอะไปเอาฝาเบียร์ขูดไปเหี้ย
กูบอกกูสั่งกัน
เบิร์นเฮ้ย
อุ้ย
ไป
เห็นป่ะ
เรามาเพื่อพิสูจน์เพื่อนเอาหน่อย
มันก็หนักดี
ทุกคนช่วยกันแชร์ช่วยกันแชร์ให้พวกเราหน่อย
เฮ้ย no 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 อันติเกิบเกิบเกิบ อันติ
เอาเยอะเหรอไอ้เหี้ยมาไม่ทันตอน
เอออันติ
TikTok โอ้โหเฟี้ยงเข้าหัว
ไอ้สัตว์เจอเดแม็กที่
ไปอันติไป
สัตว์เฟี้ยงไปค้างข้างบนฮาฮาเลยนะ
อีกข้างอีกข้าง
เหี้ยอีกแล้วเหรอ
เอออีกข้าง
แม่งเลย
เออ ปลอดภัย
นี่ไงเสียงวิ่งเสียงวิ่ง
แต่ไม่มีรองเท้าเนี่ยมันจะบาดตีน
เสียงวิ่งเสียงวิ่งเหี้ยเสียงวิ่งทุกคนช่วยกันช่วยกันแชร์
หมอหมอหมอไปนกกรุงลิง
ไอ้เหี้ยไม่พ้นห้องเหี้ยนี่แก
โคตรคุณทำไมอ่ะ
มีอีกอย่างหนึ่งอะเอาไอ้เหี้ยเนี่ยย้ายไปนู่นย้ายไปที่อื่นดีกว่า
เดี๋ยวไม่ไปนกกรุงลิง
เดี๋ยวลองไปเอาไอ้นั่น
เอ๊ะ อยากกินอะไรอ่ะ
อ้าวเด็กใหม่
คุณต้องแนะนำตัวกับน้องสุรารักษ์ก่อนนะเพื่อน
ทำไม
เออ
ชื่ออะไรกันเนี่ย
โอ้ย
ไอ้บังลีเปิดไฟแดงดิ เชดู
เดี๋ยวก่อน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ห้ามวิ่งเด็ดขาด
โอ้โห
อย่างลั่นอย่างลั่นโก้อย่าถอยโก้มันกำแพงแล้วถอยไม่ได้
ไอ้เหี้ย
พี่บางลองปิดไฟหน้ากล้องดิ
อย่าถอย
โอ้โหเชี่ย
เอาเรื่องสัตว์เฮ้ย feel เหมือนอยู่ในนั้นเลยเฮ้ย
อะไรเฮ้ย
เสียงจากหน้าห้องเสียงจากหน้าห้อง
เหมือนห้องน้ำฟิล์มอ่ะ
ใช่
เออว่ะ
เสียงจากหน้าห้อง
หนู มาหาพี่โก้มาไปว้าย
ทุกคนเห็นใช่ปะทุกคนเห็นใช่ปะ โก้ใจร่มๆใจร่มๆก่อนนะ
โอ้โหบางเอากับมันอีกคนนึงเหรอ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มันใต้ถุนเลยนะถ้าลงไปอ่ะ
เฮ้ย มันเหมือนมันวิ่ง
นี่ไงนี่ไง
มันเหมือนมันวิ่งจูงมือกันอะ
ใช่
ใช่
แม่งมาสองแล้วแพ็คคู่ไอ้เหี้ย
เรามาสี่เอาดิเรากลัวเหรอ
แต่เราสี่นะเว้ย เรา
เราจะไปกลัวมันดิ
2 ต่อ 1ได้สองคู่
เออเรากลัวมันทำไมอ่ะ
อุ้ย
นี่ไงนี่ไงชัดทุกคนชัดจริง
เดี๋ยวก่อน
โคตรชัด
จับไอ้นี่เลยเวลา swinging นะ swimming
โอ้ยน้ำ
ว่ายน้ำ ไปดิ กูว่านะเอาที่เนี่ยย้ายไปห้องอื่นดูดิว่ามันจะมีปฏิกิริยาห้องอื่น
เออ มันอาจจะเป็นเพราะไอ้นี่ก็ได้นะโน
ใช่
เขามาตามหาเสื้อหรือเปล่า
เสื้อช็อปที่หายไป
เออ
เสื้อขาวใช่ทุกคน มันเหมือนตอนที่เราเห็นกันตอนแรก อีอะไรอะตกใจ คน
เฮ้ย
ถ้ามีคำหยาบเยอะขออภัยนะ
ใครอ่ะ
เดี๋ยวนะไอ้สัตว์
มันออกมาเอง
ไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อกถีบไปแล้วข้างเหมือนหน้าห้องมีอะไรล้มอ่ะ
อะไรอะ
แต่โดนหัว
ไม่ ก็ถีบไปแล้วดังพึ่ง
ไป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 
เฮ้ย
เรามาพิสูจน์ทุกคนเรามาพิสูจน์
โอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
โต๊ะติดไอ้ตาติดโต๊ะ
โอ้ยแล้ว
ทุกคนอีกแล้วไอ้เหี้ย
มันมาไงก่อน
นั่นน่ะแหละมันมายังไงก่อน
ไอ้โต๊ะมันอยู่หน้าห้องแต่มันไม่ได้ติดประตูขนาดนั้น
ก็จะ
ไปลุย
เฮ้ยเหี้ย
โนโนอย่าใจ
เฮ้ย
ประตูเลื่อนทำไม
อ่านได้ด้วยเหรอ
ทุกคนไอ้แบงค์ เฮ้ยไปไหนกันหมดแล้วน่ะ
เฮ้ยไม่ได้ ไม่ได้
ใจร่มๆ
ไม่อะไรอ่ะ
ทุกคน
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
มันไม่ได้ลั่นมันขยื่น ไอโนมีไม้หนัก
ดูไอสัตว์ดูพวกเราสาม
เฮ้ย
ต่อหน้าทุกคน
ไอสัตว์เปิดเป็นเซเว่นเลย
มันไม่ได้พังนะผมบอกก่อนนะมันไม่ได้พังด้วยมันไม่ได้เอียงไม่ได้อะไรนะมันไม่สามารถเลื่อนเองได้นะ
มันมีสัญญาณแบบเซเว่นหรือเปล่า
มึงแน่จริงก็ปิดดิ
มีใครอยู่ป่ะ
เหี้ย
เฮ้ย
ต่อหน้า
เหี้ย
ต่อหน้าต่อหน้า ต่อหน้าต่อหน้า
เฮ้ยมันเลื่อนได้ไงวะเฮ้ย
เห
เดี๋ยวมึงี้กั้นไว้เดี๋ยวกูดูเองมีใครอยู่ไหม
ย
มีไหม
ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่แล้ว กูไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยผีกวนตีนอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ย
กูผีเอาเฮ้ย
หูน้ำตาอุ้ย อะไรอ่ะ
มันอยากให้เป็นเหมือนตอน TikTok นะ
หัวเอียง
เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วใครจะเข้าไปอ่ะ
เฮ้ย คุณเป็นสื่อกับมันหรือเปล่ามันชอบคุณหรือเปล่า คุณต้องเข้าไปดูแล้วแหละว่าใครอยู่ข้างใน
ขยันโยนให้กู ขยันโยน
เดี๋ยวหัวมีอะไรมั้ย
เปิดแล้วเข้าเลยเปิดแล้วเข้า
ยังหูขาดอ่ะ
เหี้ยรายการนี้อะไรวะ
เนี่ย
เออ
มึงเห็นรอยสักกูไหมเนี่ย มึงกลัวกูมั่งดิ
แขนซ้ายคุณสักอะไร
แขนซ้ายสักโซนอะไร
แขนขวา
สักชาราชสี
ขาขวา
หมึกสักพยัคคี
ขาซ้าย
สักหมี
มีพลัง
นี่ไง
เฮ้ยเราเข้าแล้วมั้งมันเปิดอยู่ไหมไม่ประตูพังเปล่า แน่ดิ
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไอ้สัตว์เอ้ย
กูเริ่มไม่ไหวแล้วนะ
เฮ้ย
อ้าวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยดื้อด้วย
ไม่เปิดให้ด้วย
โอ้ คุณมันมีมารยาท
ระบบนี้แน่นอน
มันชอบคนอย่างกู
ไอ้เหี้ยเขาเรียกว่าอะไรวะ ภาษา
มีอะไรบ้าง
เยอะอะไร
ไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยว ไอ้แบงค์เคลียร์ก่อนไอ้โก้ออกไม่ได้
ไอ้โก้ เรียกเพื่อน
รักกู รักกู บอกกูล่มโอ้โห ไอ้โน
นู่น
โอ้โห ไปนู่นแล้วไอ้เหี้ยไปเร็ว